ล่าสุดหนิง ปณิตาโพสต์ภาพนี้หลังสาวคู่กรณีเปิดหน้าอัดคลิปขอโทษค่ะ จากประเด็นร้อนแรงในตอนนี้ระหว่างหนิง ปณิตาและสาวบุคคลที่ 3 เอม เมธิกา ล่าสุดศาลได้สั่งให้คู่กรณีขอโทษหนิง ปณิตาผ่านทางโซเชียล และเปิดเป็นโพสต์สาธารณะเวลา 1 ปีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดสาวหนิงได้เคลื่อนไหวและโพสต์บนอินสตาแกรมส่วนตัวได้เผยภาพสวยๆของตัวเองพร้อมระบุแคปชั่น Night ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามค่ะ ทั้งบอกว่าสวยเก่งที่สุดเลยค่ะแม่ ขอให้แม่หนิงนั้นมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใด ขอให้แม่หนิงนั้นสมปรารถนาทุกประการค่ะ ฟ้าหลังฝนนั้นย่อมสดใสเสมอ รอละครแม่หนิง รอชายหาดอยู่นะคะ เมื่อเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยแล้วมาลุยงานละครต่อเลยล่ะค่ะ